สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับป .5 แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม นะครับ ยังอยู่ในเรื่อง แผนภูมิอยู่นะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นแผนภูมิเปรียบเทียบนะครับ แผนภูมิเปรียบเทียบคืออะไร ปกติเราจะมี แผนภูมิเนี่ยจะมีอยู่แท่งเดียว แล้วก็เว้นห่างกันใช่ไหมครับ นี่ มันจะเว้นห่าง แต่แผนภูมิเปรียบเทียบเนี่ยมันจะติดกันนะครับ โดยสีอาจจะแตกต่างกัน หรือว่าลายมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ เรียกแผนภูมิเปรียบเทียบ โดยข้าวเนี่ยจะมีอยู่สามแท่ง มันสำปะหลังก็จะมีอยู่สามแท่งที่ติดกัน ไก่แปรรูปก็มีสามแท่งที่ติดกัน เรียกแผนภูมิเปรียบเทียบ สีฟ้าคือปีพศสองห้าห้าแปด สีชมพูคือปีสองห้าห้าเก้า และ สีเหลืองคือสองห้าหกศูนย์นะครับ ที่มาดูซ้ายมือ อ่า อันนี้ไม่มีซิกแซกแสดงว่าเพิ่มทีละ สองหมื่น ก็เพิ่มไปเรื่อยๆถึง สองแสน นะครับ อ่า โอเค เนาะ ทีนี้มาดูต่อ แนวนอน ก็คือชนิดของสินค้า นะครับ ชื่อแผนภูมิก็คือมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรกรรมในปีพศสองห้าห้าแปด ถึงปีพศสองห้าหกศูนย์นะครับ โอเค ไปอ่านคำถามก่อน พศสองห้าห้าแปด และถึงพศสองห้าหกศูนย์ สินค้าที่มีมูลค่าส่งออกเพิ่มอย่างต่อเนื่อง เพิ่มอย่างต่อเนื่องนะ ได้แก่ อะไรบ้าง นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเพิ่มอย่างต่อเนื่องเราต้องยึดปีแรกก่อน ปีแรกก็คือสีฟ้า อ่ะ มาดูสีฟ้า ของข้าว ข้าวพอมาเป็นชมพูเป็นยังไง ลดลง พอลดลง พอไปเป็นสีเหลืองปีสองห้าหกศูนย์เป็นไง เพิ่ม อ่ะ แสดงว่ามีทั้งลดแล้วก็เพิ่ม ต่อไปมาดูมันสำปะหลังบ้าง ตอนแรกสีฟ้าเท่านี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่า ลดลงแล้วก็ลดลง นะครับ ลดลงสองรอบนี่เขาเรียกลดลงต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องเพราะว่าลดเหมือนกัน แต่อันแรกมีทั้งลดและเพิ่ม เราก็เลยไม่รู้ว่าลดหรือเพิ่ม ต่อไปอันที่สามจาก หกหมื่น เป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เป็น เจ็ดหมื่นหกพัน แสดงว่าเป็นยังไงบ้างจากปีสองห้าห้าแปด เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้น แสดงว่าเพิ่ม ต่อเนื่องนะครับ เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เนาะ โอเค และอันสุดท้ายนะครับ ก็เพิ่ม เพิ่ม ก็เหมือนกัน เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ต่อเนื่อง นะครับแสดงว่ามีอยู่สองสินค้านะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็คือไก่แปรรูป แล้วก็ไปตอบเลย กับอีกอันนึงก็คือผลไม้สด และแห้ง ในแบบฝึกหัดมันจะไม่เหมือนของครูนะครับดูให้ดีอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆ เพื่อจะได้ให้เราฝึกคิดเนาะ ถ้าเกิดลอกตามเนี่ยมัน จะผิดนะครับเพราะว่าครูได้ปรับเปลี่ยนคำถามเล็กน้อย นะเราจะได้คิดนิดนึงนะครับเป็นแนวทางเฉยๆและสินค้าใดที่มีมูลค่าส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่องอ่ามีอยู่อันเดียวก็คือ ผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลัง การอ่านแผนภูมิเนี่ยมัน ดูเหมือนจะไม่ ยากเนาะแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ไม่กระจ่างหรือตีโจทย์ไม่เป็นเนี่ย มันก็ ทำให้เราหาคำตอบไม่ได้นะครับ ต่อไปพศสองห้าห้าแปดถึงสองห้าหกศูนย์เนี่ย สินค้าใดมีการส่งออกมูลค่าเป็นอันดับสอง เออเขาถามสามปีเลยนะเพราะฉะนั้นลองเอามารวมกันดูนะครับแต่ถ้าเรามองดูเนี่ยเราก็พอจะเดาได้แล้วว่าอะไรเป็นอันดับสอง แต่ว่าเราลองรวมดูก่อนนะครับ นะทุกอันเลยรวมได้เท่าไหร่มาดูอันแรก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บวก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อ่ะบวกกันเลย รวม นะ เอาสามอย่างมารวมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูลองคิดในใจดูนะครับ อ่ะ ศูนย์เป็นตัวท้ายแน่นอนสามตัว ห้า หกบวกห้านี่หกกับห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นเอ๊ะสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดทดหนึ่งเป็นสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามทดหนึ่งเป็นสี่เพราะฉะนั้นอันแรกรวมได้สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน ถามว่าทำไมต้องรวมเพราะมันจะถามในคำถามอื่นนะครับเราก็รวมไปเลย มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบวก หนึ่งแสนสามพันแล้วก็บวกเก้า หมื่นห้าพันนะครับ มา ตัวท้ายเป็นศูนย์สามตัวแน่นอนเพราะมีแต่เลขศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด อ่ะทีนี้ด้านหน้ามีเลขหนึ่งอีกสองตัว หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองทดหนึ่งเป็นสามเพราะฉะนั้นได้สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะโอเคอันนี้มารวมกัน ชึบ รวมได้ ศูนย์สามตัวแน่นอนเพราะตัวท้ายเป็นเลขศูนย์หมดเลย หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม นี่หกบวกหนึ่งนะอย่างงงนะ ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ สิบสามทดหนึ่ง ใส่สามทดหนึ่งนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบทดหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้รวมได้สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะมาอันสุดท้ายรวม นะศูนย์สามตัวแน่นอนนะครับยังดีนะเขาไม่มีหลักร้อยหลักหน่วยหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมานะครับไม่งั้นบวกกันตายเลยห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหก ทดหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอันดับสองเราก็รู้ละก็คือผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลัง นะครับ แต่ถ้าเขา ถามลอยๆอย่างเงี้ย เราก็ดูกราฟเราก็น่าจะตอบได้เลยนะครับ แต่ที่ครูให้รวม นะครับเพราะว่ามันจะถามอันอื่นอีก เราก็รวมไปเลยเราจะได้ไม่ต้องรวมอีกนะครับ ต่อไปพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบก็คือเอามารวมกันนะครับ สินค้าที่มีการส่งออกมากสุดมากสุดนะกับน้อยสุดต่างกันเท่าไหร่ อ่ะเอามากสุดก่อน มากสุดเนี่ยก็คือข้าว นะครับรวมได้ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน น้อยสุดคือผลไม้สด และและแห้งนะครับ รวมได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เนาะ เขาบอกว่าต่างกันเท่าไหร่ก็คือเอามาลบกัน เนาะ ห้าลบหกไม่ได้ ขยืมเป็นสิบห้าอันนี้เหลือเจ็ด สิบห้าลบหกเหลือเก้า เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์ สี่ลบหนึ่งเหลือสามได้สามแสน เก้าพัน นะครับ อ่ะใส่หน่วยสักหน่อย หน่วยดูจากตรงนี้ล้านบาทนะครับ หน่วยดูจากแนวตั้งนะครับอยู่ในวงเล็บ หน่วยคือล้านบาท โอ้แสดงว่า สามแสนเก้าพัน ล้านบาทเลยนะ ก็คือเยอะมากแค่หนึ่งล้านบาทก็เยอะแล้วอันนี้ตั้ง สามแสนเก้าพัน ล้านบาท อืม ให้ความรู้นิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้หนึ่งล้านมีคำว่าล้านลองเขียนหนึ่งล้านดูก่อน หนึ่งล้านมีศูนย์กี่ตัวนะ มีศูนย์หกตัว การเปลี่ยน ภาษาไทยเนี่ยจากล้านให้เป็นตัวเลขเนี่ย ก็คือเราต้องเพิ่มศูนย์เข้าไปอีกหกตัวเนาะอ่ะ ก็จะกลายเป็น หรือ นะครับอ่ะเราก็ลอกเลขข้างหน้ามาก่อน สามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะอันนี้คืออันเดิมใช่ไหมครับลอกมา อืมอันนี้มันจะอยู่ในป .สี่ เนาะไอ้ล้านบาทเนี่ย ทีนี้ไอ้ล้านบาทเราเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขหนึ่งล้านมีศูนย์อยู่หกตัวนะครับแล้วก็เพิ่มศูนย์ไปอีกหกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ และคำว่าล้านมันจะหายไปเหลือแต่คำว่าบาท เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นตัวเลข สามแสนเก้าพัน ล้านบาท ว้าวโคตรเยอะนะครับแต่บางทีเขาก็ ย่อเลขศูนย์ลงนะครับเหลือเป็น ภาษาไทยก็คือคำว่า ล้านนั่นอีกเนาะที่เราจะเห็นในข่าวหรืออะไรอย่างนี้ นะครับที่ว่าซื้อสินค้ามา หนึ่งพัน ล้านบาทนะเวลาเราทำเราก็ทำอย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนล้านให้เป็นเลขหนึ่งล้านก่อนดูว่ามีศูนย์กี่ตัวถ้าเป็นร้อยร้อยมีศูนย์สองตัวก็แสดงว่าเติมศูนย์ไปสองตัวนะครับ อืมต่อไปสินค้าที่มีมูลค่า การส่งออกทั้งสามมากกว่า สามแสน ล้านบาทคืออะไร อันไหนมากกว่า สามแสน ล้านบาทบ้าง ข้าวอ่า สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน มากกว่า มันสำปะหลัง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะมากกว่า ไก่แปรรูปอ่ะไม่มากกว่า สามแสน แล้วก็ผลไม้ไม่ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นมีอยู่สองอันก็คือ ข้าว และ ผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลังนะครับ เรียงลำดับชนิดของสินค้าเกษตร ที่มูลค่าส่งออกทั้งสามปีจากน้อยไปมากอ่าอันนี้ง่ายเลยน้อยสุดก็คือผลไม้สด และแห้ง นะครับ ต่อไปอันดับมากขึ้นมานิดนึงก็คือไก่แปรรูปเป็นอันดับสามเนาะอันนี้เรียงจากน้อยไปมากนะครับเอาน้อยขึ้นก่อน ต่อไปมากขึ้นมาอีกก็คือผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็อันดับมากที่สุดก็คือข้าวนั่นเอง โอเคหน้าแรกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปดูหน้าที่สอง ของวันนี้หน้าสุดท้ายของวันนี้นะครับปริมาณการรับและการจ่ายโลหิตเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมปีสองห้าหกศูนย์ นะครับ สีฟ้าคือปริมาณการรับโลหิตรับนะสีฟ้าส่วนสีชมพูคือปริมาณการจ่ายโลหิตคืออันนี้ เนาะ อ่ะทีนี้มาดู ให้ความรู้นิดหนึ่ง ห้าหมื่นหกพัน ถึง หกหมื่น เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม สี่พัน แต่ถ้าเราเริ่มจากศูนย์ สี่พัน กว่าจะมาถึง ห้าหมื่นหกพัน มันยากเราก็เลยต้องมีซิกแซกตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการข้าม ปริมาณหน่วยเป็นถุง ส่วนแนวนอนคือเดือนมีเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะ เพลง ที่ฮิตๆกันตอนนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้ เด็กๆนักเรียนท่องเดือนทั้งสิบสองได้ เพราะว่าถามใครใครก็จะร้องเพลงนั้นเสมอก็ดีเหมือนกันนะครับที่มีเพลงอะไรแบบนี้ขึ้นมา โอเคเดือนที่มีปริมาณรับโลหิตมากที่สุดอ่ะรับรับคือสีอะไรนะ สีฟ้านะครับ สีฟ้าเดือนไหนมากที่สุดอืมเราก็ใช้สายตากวาดเราก็มองเห็นเลยสีฟ้าในเดือน ตุลาคมมากที่สุดเราก็เขียนเลยครับตุลาคม เขาไม่ได้ถามจำนวนแล้วก็ ข้ามไปดูอ่ะข้อหนึ่งยังไม่จบเดือนที่มีการจ่ายโลหิตมากที่สุดคือเดือนอะไร จ่ายโลหิตคือสีชมพู ชมพูมากที่สุดก็ยังเป็นตุลาอืมตุลาอาจจะเป็นเดือนที่ปิดเทอมคนเลยไปบริจาคเยอะผู้ปกครองอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ เป็นข้อมูลจริงๆนะสำหรับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนาะ เดือนธันวาคมมีโลหิตคงเหลือทักกี่ถุง อ่ะมันมีรับแล้วก็มีจ่ายเอ้าไม่เห็นมีคงเหลือเลยเราต้องหาเองนะครับตรงนี้ อืมคงเหลือเนี่ย หาเองหายังไง คงเหลือหาจาก เรารับมาแล้วเราจ่ายใช่ไหมครับ เอารับ ไปลบจ่าย รับมาเท่าไหร่แล้วจ่ายสมมติจ่ายไม่หมดนั่นแหละที่เหลือคือคงเหลือ เพราะฉะนั้นคงเหลือคือเอาสีฟ้าลบกับสีชมพู อ่ะเอาสีฟ้าลบสีชมพูเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนคงเหลือไว้ข้างบนนะครับ ขอโทษข้างๆนะ หกหมื่น สามร้อย สามสิบสี่นะครับลบออกห้าหมื่นเก้าพัน สี่สิบหก สี่ลบหกไม่ได้เป็นสิบสี่อันนี้เป็น สอง สิบสี่ลบหกเหลือแปด สองลบสี่ไม่ได้ยืมอันนี้เป็นเก้า เก้าอันนี้เป็นห้าเนาะ สิบสองลบสี่ได้แปด เก้าลบศูนย์ได้เก้า เก้าลบเก้าได้ศูนย์ห้าลบห้าก็ไม่ต้องเขียนเพราะฉะนั้นเหลือ เก้าร้อยแปดสิบแปดนะครับ อ่ะสรุปก็คือเอามาลบกันนะครับสำหรับการหาคงเหลือ เนาะ เก้าร้อยเก้าสิบแปดถุงนะครับอันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเขียนเลยเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถุง นะถุงมาจากไหนนี่มาจากแนวตั้ง อยู่ในวงเล็บ ต่อไปเรียงลำดับชื่อเดือนที่มีการรับโลหิตจากน้อยไปมากรับโลหิตสีอะไรนะ สีฟ้า จากน้อยไปมาก อ่ะเราก็ดูเลยเดือนที่น้อยที่สุดสีฟ้าน่าจะเป็นเดือน ธันวาคม อ่ะทีนี้เพิ่มมานิดนึงก็คือกันยายน มีอยู่ หกหมื่นสองพันสองร้อยสี่ นะครับ จากนั้นเพิ่มมานิดนิดนึงเป็นสิงหาคม แล้วก็เพิ่มมาอีกนิดนึงก็เป็นพฤศจิกายน และมากที่สุดแน่นอนเลยก็คือตุลาคมนะครับ โอเค ต่อไปเรียงลำดับชื่อเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือจากน้อยไปมาก โอ้โห เราต้องหาคงเหลือทุกอันเลย มา แต่เราก็ต้องหานะครับ มา ตั้งลบเลย คงเหลือ ก็ต้องลบกันทุกอันนะครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้ว มา แต่มันจะมีวิธีลัดอยู่ แต่ขอสอนวิธีตรงก่อนนะครับ เอามาลบกันก่อน เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์ ห้าลบเจ็ดไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นสิบห้า อันนี้เหลือเจ็ด สิบห้าลบเจ็ดเหลือแปด เจ็ดลบสี่ได้สาม เจ็ดลบสามเหลือสี่ แล้วก็หกลบหกได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้สี่พันสามร้อยแปดสิบ ต่อไปมาดูเดือนตุลาบ้าง สองลบสองได้ศูนย์ หนึ่งลบแปดไม่ได้ อันนี้เป็นสิบเอ็ด อันนี้เหลือเก้านะครับ อันนี้ก็โยนยืมเป็นสอง มา สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม เก้าลบศูนย์ได้เก้า สองลบเก้าไม่ได้ ก็ไปยืมอันนี้เหลือเจ็ด อันนี้เป็นสิบสองนะครับ สิบสองลบเก้าเหลือสาม ต้องเอียงคอดูหน่อยนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนบ่อย เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง อ่ะ อันนี้คงเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบนะครับ ต่อไปคงเหลือเท่าไหร่ เดือนกันยา สี่ลบหก อ่ะ ลบไม่ได้ ก็ไปยืมมานะครับ อันนี้เป็นสิบสี่ อันนี้เหลือเก้า อันนี้เหลือหนึ่งนะครับ โอเค สิบสี่ลบหกเหลือแปด เก้าลบเจ็ดเหลือสอง หนึ่งลบห้าไม่ได้ ก็ไปยืมเป็นสิบเอ็ด อันนี้เหลือหนึ่ง สิบเอ็ดลบห้าเหลือหก หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ ก็ไปยืมหกมา หกก็จะเหลือห้า อันนี้ก็เป็นสิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ ห้าลบห้าได้ศูนย์อ่ะ อันสุดท้ายละ คงเหลือ นะครับ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ ยืมเป็นสิบ อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ สิบลบหนึ่งเหลือเก้า หนึ่งลบสามไม่ได้ ไปยืมต่อ จากสี่ลดลงเหลือสาม หนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามเหลือแปด ต่อไปสามลบแปดไม่ได้ก็ต้องไปยืมอีกยืมหลายชั้นมาก เป็นสิบสามลบออกแปดก็จะเหลือห้า นะครับ ต่อไปสามลบหกไม่ได้ไปยืมหกอีก ยืมเยอะมาก สิบสามลบหก เหลือเจ็ด แล้วก็ห้าลบห้าได้ศูนย์อ่ะทีนี้มันเรียงลำดับได้แล้วกว่าจะเสร็จเนาะ <laughs> อ่ะ จากน้อยไปมากน้อยสุดก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบแปดเดือนธันวาคม อ่ะอันไหนอีกคงเหลือลองลงมา อ่า สี่พันสามร้อยแปดสิบ นะครับคือเดือนพฤศจิกายน ต่อไปคงเหลือ อ่าเพิ่มมากขึ้นมานิดนึงก็คือกันยายนแล้วก็สิงหาคมนะครับ กันยายน สิงหาคม แล้วก็สุดท้าย คงเหลือมากสุดก็คือตุลาคม โอเคนี่มาสอนวิธีลัดคงเหลือคือเอามาลบกันเนาะ ให้เราทำปีกกาดูซิว่ามันห่างกันเท่าไหร่ดูธันวาคมปีกห่างนิดเดียวเองพฤศจิกาห่างเยอะแต่ก็ไม่มาก กันยายน ห่างเยอะขึ้นมากกว่าพฤศจิกาสิงหาเห็นไหมปีกาใหญ่ และตุลามากสุดนะครับอ่าเราดูจากปีกาได้เลยตรงนี้อันนี้น้อยสุดอันนี้มากสุด เราก็ไม่ต้องคำนวณนะครับดูปีกาได้อันนี้คือวิธีลัดเนาะถ้าเขาไม่ได้ถามตัวเลขนะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้แต่ทีนี้ข้อห้าเขาก็ถามตัวเลขอยู่ดี นะครับเดือนที่มีปริมาณโลหิตคงเหลือมากกว่า หกพัน ถุงคือ ยังไงเราก็ต้องลบเนาะอ่ามากกว่า หกพัน มีอยู่สองเดือนก็คือเดือนสิงหากับเดือนตุลาถ้าเราลบเรียบร้อยแล้วมันก็จะง่ายนะครับ สรุปคือใช้วิธีลัดไม่ได้ ก็ต้อง มาหาโดยการลบกันอยู่ดี เนาะ ตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงเดือนธันวามีปริมาณการจ่ายโลหิตทั้งหมดเท่าไหร่ โหเอามาบวกกัน บวกกันห้าเดือนจ่ายโลหิตจ่ายคือสีชมพูอ่าเอาสีชมพูมาบวกกัน โอเค เหนื่อยแต่ก็ต้องทำไปบวกเลย ห้าหมื่นหกพัน แปดร้อยสามสิบเอ็ด บวกห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวกอะไรเนี่ยหกหมื่นเก้า พันแปดสิบสอง แล้วก็ หกหมื่นสามพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ห้าหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยสี่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอเขียนใหม่นะครับข้างๆ ห้าหก แปดสามหนึ่งอ่ะ ครูก็ยังบวกเองนะครับเป็นการฝึกสมองไปในตัว ดูซิว่าจะบวกผิดไหม บวกกันห้าตัวนะครับ มา ให้กำลังใจไปด้วยกัน ว่าจะบวกผิดไหม นะครับ โอเคมาเลยพร้อมแล้ว บวกกันห้าตัวก็จะได้คำตอบ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็น เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองใส่สองทดสอง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้าทดอีกสองเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสาม แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ก็เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดทดสามเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองบวกอีกสามเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ทดสองก็เป็นสามสิบหกใส่หกทดสาม ต่อไปอันสุดท้ายแล้วห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดแล้วก็ทดอีกสามเป็นสามสิบโอเค อ่ะรู้สึกเหนื่อยหอบเลย ได้สามแสน หกพันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับส่วนในแบบฝึกหัดน่าจะเป็นรายรับ รายรับก็เอาสีฟ้ามาบวกกันเนาะโอเคเหนื่อยตอนบวกนี่แหละการบ้านหน้าเก้าสิบเก้าและหนึ่งร้อยนะครับ ใกล้จะเรียนจบละตั้งใจเรียนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า อ่าน โจทย์ให้ดีว่าเขาถามว่าอะไร นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ